ยกรถแห่ของเราเขาก็ไปดับไฟนะฮะเขาก็ขึ้นไปดับไฟ
ว้ายตายแล้ว
แล้วก็บอกว่าทำไมไม่ประกาศภัยพิบัติ
ประกาศภัยพิบัติอะไรเนี่ยไม่ต้องเสือก
เออ
ไม่ใช่หน้าที่มึง
คือคือมันต้องไปคุยกันในสภาเว้ย
มันไม่ใช่หน้าที่มึง
สภายกระแป๋งฉีดมดอ่ะ
เออ ขอโทษนะ
ครับ
มึงจะไปดับไฟป่าใครเขาให้มึงใส่คัชชูใครสอนใครสั่งใครสอนให้ใส่คัชชูไปดับไฟป่าอุ้ยน้ำลายกระเด็น
ปะโท เออมันต้องใส่คอมแบทหรือจัง
มันต้องมีรองเท้า
ใส่
เกิล
เฉพาะ
อันนี้ผมบอกตรงนะพี่น้องที่ฟังผมอยู่ในช่องนี้นะแม่งสร้างภาพ
เออ
ไอเนี่ยเป็นบุคคลที่แม่งโคตรชอบสร้างภาพเลยแต่ไม่ได้โหวตเป็นนายกเนี่ยแม่งสร้างภาพมา
เออ
ตลอด
make make picture make picture
โอ้โหแล้วก็วอลเปเปอร์มันก็โอ้โหก็กระหน่ำกันชิบหายไป
นะฮะ
เออ
ป่วงเลยผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าละมัน
คือถ้ามันเป็นไฟป่าจริงๆนะใส่เสื้อแบบนี้กูรับรองเลยว่าไม่ห้อง
และที่ทำใครเขาใส่เสื้อขาวกันครับในปฏิบัติการภารกิจมันต้องใส่เสื้อสี
พระเอกไงพระเอกพระเอกพระเอก
นะฮะ
แม่งโคตรสร้างภาพเลยอะ
หรือกลัวไม่ถ้าใส่เสื้อดำไปรอยเปื้อนมันจะไม่ขึ้นไงอ่า
เออแม่งสร้างภาพมึงไปเกะกะมึงไปเป็นภาระเจ้าหน้าที่ในวันที่เขาไปดับไฟป่าคนที่เป็นเจ้าหน้าที่จริงๆมีประมาณห้าคนที่เหลือแม่งเป็นนักข่าวเป็นกล้องทั้งนั้นเลยอันนี้เรื่องจริงนะที่ผมดูในคลิปแล้วดูแล้วดูอีกอะโอ้โหพี่
ครับ
แล้วรู้สึกว่าจะมีส่วนหนึ่งเป็นทีมงานเขาด้วยนะ
น้อง
ทีม
ก็ทีมงาน
ที่
งาน
เขาก็
ถ่ายหรือยังถ่ายหรือยัง
เออนอกนั้นก็เป็น
มุมนั้นได้ยังมุมนี้ได้ยังมาอย่างนี้เลย
เออเป็นช่างภาพหมดเลย
เอามุมจัด
เออ
นิวจะเอาเรื่องนี้ไปเป็นประกาศภัยพิบัติแห่งชาติมึงไม่ได้นายก
ไม่ใช่ถูกต้อง
มึง
มึงไม่ใช่รัฐบาล
ไม่ใช่หน้าที่
มึงไม่ใช่นายกและมึงไม่มีส่วนได้ส่วนเสียอะไร
เออ
มันอยู่ที่มันอยู่ที่
กับรัฐบาลชุดนี้
เออ
การตัดสินใจของรัฐบาลรัฐบาลต้องมีการพิจารณาหลายส่วนนะฮะไม่ใช่รัฐบาลนึกจะประกาศโพ่งก็ประกาศ
ถูกนิว
คือขอโทษนะมึงไม่รู้เหรอคะว่าเขาอนุมัติงบกลางไปแล้วเขาไม่ใช่ว่าไม่ทำอะไรแล้วก็เชียงใหม่เนี่ยมันเรื่องของไฟป่าหรืออะไรมันเพิ่งเกิดหรือไงเกิดมาตั้งแต่
เออ โอ้
สมัยไหนแล้ว
มีคนบอกว่าบอกว่านายกคนที่ ยี่สิบเก้าจุดห้า เนี่ยเขาไปช่วงที่ เป็นหางไฟแล้ว
อืมอืมอืม
คือไฟดับไประดับ
ก็
เออ
หนึ่งแล้ว
คือถ้าจริงๆถ้าเข้าไปดับจริงๆถ้าใส่เสื้อผ้าอย่างนี้นะตัวพองแล้วนะตัว
จริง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 อันนี้จริง
ครับ
นี้จะแดงเลยนะเพราะไอร้อนของ
ไม่หรอก
ไอร้อนแรงมากนะฮะ
ไฟเนี่ยมันมันแรง
ถูกต้องฮะถูกต้อง
ไฟป่านี่ไม่ใช่ไม่ใช่ของไม่ใช่มันไม่ใช่ไฟในเตาแก๊สนะครับ
มาก เขาไม่ใช่ของมันตรงนั้นไม่ใช่ที่
คือเขา
และอีก
เล่น
เขาทำเหมือนเขาทำเหมือนไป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 อังไฟในเตาแก๊สนะฮะ
อย่าง คืออย่างนี้ไอไอไอเรื่องของวิกฤต พี เอ็ม สองจุดห้า หรือวิกฤตไฟป่าเนี่ยมันก็ต้องโยงไปถึงเพื่อนบ้านด้วยนะ
ชอบอ่ะเขาเขาหนาว
เพื่อนบ้านบางบางบางประเทศเนี่ยเผาเหมือนกัน
เขา อ่
มันเป็นช่วง
แล้วก็มาทางมาทางเหนือเรานี่แหละลมเหนือพอลมเหนือมามันก็มา
า ลมมันมาลมมันมาอืม
ลมเหนือกับลมตะวันออกเฉียง
ก็
เออ
เหนือ
อ่าก็มาเจอกันพอมาเจอกันเสร็จปุ๊บแม่งก็มาอังมาเ
อ่ามาทาง
อืม
ขาเรียกว่ามาครอบคลุมอยู่พื้นที่เชียงใหม่มากที่สุด
และเชียงใหม่ด้วยความที่เชียงใหม่เป็นแอ่งกระทะ
ถูกถูกนะแล้วก็มันก็เลยกลายเป็นว่าเรื่องราวของ
นะฮะมันก็เป็นที่ดูดดูดควันเข้ามา
พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยมันก็เลยสะสมมา
วันนั้นเนี่ยหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยท่านนายกทักษิณกลับกรุงเทพใช่ไหม
อ่า
ฝนตกอ่ะ
ฝนตกฮะโอ้ยคนบา
ดับฝัน
ไม่ไม่คนเขาเรียกว่าคนมีบารมีไป
ดับฝัน เอ อ แล้วดับ
อดีตนายก
ดับฝันเขาที่เขาจะไปไอ้นู่นนี่นี่อะไรต่ออะไรคือก็เลยมองว่าอ๋อที่ไปเนี่ยไม่ได้อยากจะไปดับไฟป่าหรอกมึงมึงจะไปหาแสง
เออ อ่า